ทุกวันนี้คุณโฟกัสอยู่กับอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตมากกว่ากัน บางคนติดอยู่กับอดีต เจ็บปวดกับสิ่งที่แก้ไขไม่ได้แล้ว บางคนวิ่งไล่อนาคตจนลืมใช้ชีวิต และบางคนเลือกอยู่กับปัจจุบัน แต่กลับใช้เวลาไปกับการบ่นว่าตัวเองขาดอะไร แทนที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้ว ถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้ คุณไม่ได้แปลกเลยครับ เพราะนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ แต่ข่าวดีคือ เราสามารถเลือกได้ว่าจะโฟกัสตรงไหน และจะให้ความหมายกับชีวิตอย่างไร สวัสดีครับ นี่คือรายการจุดประกายความคิด วันนี้ผมอยากชวนคุณมาพูดคุยเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนล้วนเกี่ยวข้อง เรื่องของการโฟกัส การควบคุมชีวิต และการหาความหมายที่แท้จริง คุณเคยสังเกตตัวเองไหมครับว่า ทุกวันนี้คุณใช้ใจไปอยู่กับอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตมากกว่ากัน บางคนติดอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้แล้ว บางคนเฝ้าแต่วิ่งหาความสำเร็จในอนาคตจนลืมใช้ชีวิต และบางคนอยู่กับปัจจุบัน แต่กลับมองเห็นแค่สิ่งที่ขาดหาย แทนที่จะชื่นชมสิ่งที่มีอยู่แล้ว จริงๆ แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องผิดหรือแปลกครับ เพราะนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ แต่ข่าวดีคือ เรามีสิทธิ์เลือกได้เสมอว่าจะโฟกัสตรงไหน และจะให้ความหมายกับชีวิตอย่างไร ตอนที่ 1 การโฟกัสและการควบคุมชีวิต ชีวิตเราแบ่งออกเป็น 2 โลกใหญ่ ๆ ครับ โลกภายนอก เราควบคุมไม่ได้100%แต่เราสามารถมีอิทธิพลได้ โลกภายในเราควบคุมได้เสมอ คือสิ่งที่เราเลือกโฟกัส ความหมายที่เรามอบให้เหตุการณ์ และการตัดสินใจที่เราจะลงมือทำ หลายครั้งที่เราวิตกกังวลเพราะเราพยายามจะควบคุมสิ่งที่อยู่นอกอำนาจของเรา เช่น การเมือง เศรษฐกิจ ความคิดเห็นของคนอื่น แต่เราลืมไปว่าสิ่งที่กำหนดคุณภาพชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้น แต่คือวิธีที่เราเลือกจะมองและตอบสนอง ยกตัวอย่างง่าย ๆ นะครับ สมมุติวันนี้ฝนตกหนัก รถติด คุณอาจเลือกโฟกัสว่า ชีวิตแย่จริง ๆ ทำไมซวยแบบนี้ คุณก็จะอารมณ์เสียทั้งวัน แต่ถ้าเลือกโฟกัสว่า ฝนทำให้ต้นไม้สดชื่น อากาศเย็นขึ้น และนี่คือโอกาสให้เราได้ฟังเพลง หรือพอดแคสต์ดีๆ ระหว่างทาง คุณก็จะรู้สึกต่างออกไปทันที พลังงานจะไหลไปในที่ที่เราโฟกัสเสมอ นี่คือกฎที่เรียบง่าย แต่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับถ้วน และสิ่งที่น่าท้าทายที่สุดในโลกภายในก็คือความกลัวและความโกรธ สองสิ่งนี้เป็นเหมือนพิษร้ายที่กัดกินทั้งความสัมพันธ์และธุรกิจ และที่สำคัญ คุณไม่มีทางรู้สึกขอบคุณไปพร้อมกับความกลัวหรือการโกรธได้เลย เมื่อคุณอยู่ในสภาวะความกตัญญูและความขอบคุณ คุณจะไม่เหลือพื้นที่ในหัวใจให้ความโกรธหรือความกลัว เพราะความกตัญญูคือเกราะป้องกันจิตใจที่ทรงพลังที่สุด ลองนึกถึงนักกีฬาระดับโลกอย่างสตีเฟน เคอรี คนมองว่าเขามีพรสวรรค์ แต่เบื้องหลังคือการฝึกชูตตามนับล้านล้านครั้งในชีวิต ความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชค แต่เพราะการโฟกัส ลงมือทำ และซ้ำๆจนมันกลายเป็นธรรมชาติ และนี่คือบทเรียนแรกครับ ชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา แต่มันเกิดขึ้นเพื่อเรา เราต่างมีมังกรในใจที่ต้องเผชิญ เพื่อพิสูจน์ว่าแท้จริงแล้ว เราเกิดมาเพื่อเป็นฮีโร่ในชีวิตของเราเอง ตอนที่ 2 การสร้างความมั่นใจและการหาความหมายในชีวิต หลายคนถามว่าแล้วจะสร้างความมั่นใจได้ยังไง ผมอยากบอกว่า ความมั่นใจไม่ได้เกิดจากคำชม แต่เกิดจากการลงมือทำ โดยเฉพาะการทำสิ่งที่ยากและมีความหมาย ใช่ครับ คุณอาจเป็นคนที่เข้มงวดกับตัวเอง แต่มันไม่ใช่เรื่องผิด ตราบใดที่คุณยังรู้จักฉลองความสำเร็จเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นในทุกวัน การขอบคุณตัวเองในแต่ละก้าวเล็ก ๆ เนี่ยแหละครับ ที่จะต่อเติมกำลังใจให้เดินต่อไปได้ แต่ถ้าจะให้มั่นคงจริง ๆ เราต้องหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ความฝัน การช่วยเหลือคนอื่น หรือแม้แต่ความเชื่อบางอย่างที่หล่อเลี้ยงหัวใจเรา ชีวิตที่มีความหมายไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ในสายตาโลก มันอาจเป็นเพียงการมีครอบครัวที่อบอุ่น การทำธุรกิจเล็ก ๆ ที่สร้างคุณค่า หรือแม้แต่การเขียนบทกวีที่สะท้อนตัวตนของเราก็ได้ เป้าหมายแท้จริงของชีวิตคือ การได้ใช้ชีวิตในแบบของเราเอง และระหว่างทางเราได้บริการและมอบคุณค่าให้กับคนรอบข้าง ตอนที่ 3 แรงขับในชีวิตและการเลือกโฟกัส ผมอยากเล่าเรื่องแรงขับให้ฟังครับ ในช่วงเริ่มต้น หลายคนใช้ความโกรธหรือความกลัวเป็นแรงผลัก เช่น อยากพิสูจน์ตัวเองให้ใครสักคนเห็น มันอาจผลักเราได้ระยะหนึ่ง แต่ไม่ยั่งยืน แรงขับที่แท้จริงคือแรงดึงจากเป้าหมายและความเชื่อ เป็นแรงที่ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องพิสูจน์ใคร แต่เป็นแรงที่ทำให้เราอยากลุกขึ้นทุกวัน เพราะมันมีคุณค่าในตัวมันเอง พลังงานของเราจะไปตามสิ่งที่โฟกัสเสมอ ดังนั้น การโฟกัสสิ่งที่ใช่จึงสำคัญกว่าการคิดบวกแบบลอยๆ เพราะความเชื่อที่แท้จริงจะสร้างอารมณ์ และอารมณ์คือคุณภาพชีวิตของเรา ตอนที่ 4 การยอมรับตัวเองและการพัฒนาทางจิตวิญญาณ การพัฒนาทางจิตวิญญาณไม่ได้หมายถึงการพยายามเป็นคนอื่น แต่คือการกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เราทุกคนต่างพยายามเปลี่ยนแปลง แต่ลึกๆ สิ่งที่เราพยายามจะเป็นก็คือสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว การยอมรับตัวเองในปัจจุบัน พร้อมทั้งก้าวไปข้างหน้า คือเส้นทางที่แท้จริงของความสงบ นี่คือการเดินทางของฮีโร่ ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการยืนหยัดทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด และปล่อยให้ชีวิตไหลผ่านเรา และมุมมองที่เปลี่ยนเกมที่สุดคือ แทนที่จะคิดว่าชีวิตเกิดขึ้นกับเรา ลองคิดว่าชีวิตเกิดขึ้นเพื่อเรา ตอนที่ 5 การเปลี่ยนแปลงผ่านความทุกข์ ไม่มีใครอยากเจ็บปวด แต่ทุกคนต้องเผชิญความทุกข์ คำถามคือเราจะมองมันอย่างไร ในวันที่เจ็บเราอาจคิดว่าทำไมมันต้องเกิดกับเรา แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราอาจย้อนกลับไปขอบคุณเหตุการณ์นั้น ที่ทำให้เราแกร่งขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น มนุษย์เราต้องเรียนรู้ที่จะถือสองความรู้สึกที่ขัดแย้งพร้อมกัน ฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้น และฉันขอบคุณที่มันเกิดขึ้น นี่คือการฝึกใจที่ยาก แต่เมื่อทำได้คุณจะพบว่าความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่ทำให้เราเติบโต ชีวิตมีทั้งง่ายและยาก แต่การผ่านช่วงยากๆ ด้วยการไม่ยอมแพ้ จะนำมาซึ่งความสงบในใจ และความสงบนั้นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทั้งหมดนี้คือเส้นทางจากการโฟกัส ควบคุมชีวิต ยอมรับตัวเอง ไปจนถึงการก้าวผ่านความทุกข์ ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนของชีวิต ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า คุณไม่สามารถควบคุมโลกภายนอกได้ แต่คุณควบคุมโลกภายในได้เสมอ ความมั่นใจไม่ได้มาจากคำพูด แต่มาจากการลงมือทำ แรงขับที่ยั่งยืนคือการใช้ชีวิตเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่คือครูที่ทำให้เราเติบโต และเหนือสิ่งอื่นใด ชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อคุณ นี่คือจุดประกายความคิด ถ้าบทสนทนาวันนี้ช่วยให้คุณมองชีวิตต่างออกไปบ้าง อย่าลืมแบ่งปันให้คนที่คุณรักได้ฟังกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในตอนหน้า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบครับ สวัสดีครับ